มูลบน บนมูล ทูลอุทก มรดกล้ำค่า มหาศาล หล่อเลี้ยงชน คนทำนา มาช้านาน ครั้งโบราณ สงวนไว้ ให้พวกเรา ฝูงมัจฉาปลามูล ก็พูนเพิ่ม ช่วยต่อเติมเสริมให้ ไม่อับเฉา เป็นเสบียงเลี้ยงอีสาน มานานเนา จากวัยเยาว์ จนเวลา ชราการ เหนือเทือกเขา สันกำแพง ต้นแหล่งที่ สายวารีไหลริน ถิ่นอีสาน หกร้อยสี่สิบกิโล ชโลทาน ที่ไหลผ่าน หกจังหวัด ลัดเลาะมา ต้นมูลบน ชนละที ที่ไหลพาด คือโคราช คอนบุรี ที่ไหลบ่า แล้วไปสู่บุรีรัมย์ ชื่นช่ำมา ลำชลาก็บรรลุ ถึงสุรินทร์ จากสุรินทร์ก็ไหลไม่น้อย ถึงร้อยเอ็ด ไหลลอดเล็ด เลี่ยงชาติชน คนทั้งสิ้น วัฒนธรรม สองฝากฝั่ง สร้างศิลปิน จนถึงถิ่น ศรีสะเกษ เขตดอกลำดวน มาบรรจบ พบโขง ลงไหลล้น เมืองอุบล ปากมูลนั่น ไม่ผันผวน เลือดเส้นใหญ่ ไทยอีสาน นานสมควร และทั้งมวล ต้นตระกูล คือมูลบน และทั้งมวล ต้นตระกูล คือ มูลบน